แต่ว่าดังแท้
เพลงหยังล่ะ
กูจำบ่ได้
เออ
แต่ว่ามันบ่คือเพลงที่ว่าแต่ง มันบ่สัมผัส
ร้องโดยไผ
กู
ชื่อหยังล่ะ อาร์ตหยัง
อาร์ตจักรวงศ์
อาร์ตหนองปลาแดกเว้ย
แต่งโดยกู
ว่า
เอ้ย
เอาไตเติ้ลเบิ่ง ไตเติ้ลเบิ่งจั่งใด
จำบ่ได้
แต่ เอา มึงก็ต้องจำได้นะ ไตเติ้ลว่าจั่งใด
อย่ามาข่อยเลยเจ้า
เอ้ย
ผู้เดียวเด้อ
ก็มีส่ำนี้
เออ
ฮู้อยู่ว่าเจ้าสิตีไปแนว จังหวะ บ่แม่นนั่นดอก แต่ว่ากูบ่แต่งเพลงเลยดอก
เออ
แต่ว่ากูคือเป็นสีนะ เดี๋ยวนะ
เอ้ย ไฟรถไฟ
ลาม ลาม
น้ำ น้ำ น้ำให้มันเนี่ย นุ้ย น้ำให้มันเนี่ย
กูบ่ได้ว่าทำให้นะ
เออ บุรีรัมย์น้ำไม่ต้อง
เออ อาจจะอยู่ใต้บนรถปะเดี๋ยวเพลง
เออ เอามาเปิดร้องให้ฟังมึงกันน่ะ
บ้า
เอ้ย จบมึงกันน่ะ เออ เดี๋ยวกูจะไปปั่นไหน อันนี้เอาลงช่องกูเลยนี่ ฮาเทียมัน เออ
เดี๋ยว
ดีด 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 เออ เจ้า อ่ะ เออ
เดี๋ยวมึงจะที่บาทที่เดียวขึ้นมา ยังไง
นี่
โอ้โห เมื่อกี้โซนิก
เฮ้ย บ่แม่นแซกลีกบ่นั่น
โอ้ย บินโทรศัพท์
บินโทรศัพท์ โอ้ย ไปเอามาไหม
แกได้ 1,500 แล้วอีก 600
ตายแล้ว
เออ เอา
บ่ค่อยหนักปานใดเด้นี่
เออ
โอ้โห
ได้แบกบ่ไหวนะ
เออ เอา
อยู่หน้า มันอยู่หน้า
เอาเบิ่งสิตีนี่ เอา
นั่งนี่แหละ นั่ง
เอาแบบแต่งสดได้ปะ
เออ เอาแต่งสด
ดีเลย
เออ เอา อาจก็มีหัวใจคือเขาเด้ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ก็ เอา ลองเลย
อ้ายเข้าใจ
เออ
ว่ามีแค่ตัวเปล่าเปล่า
ปิด ปิดหมอแว่นกัน ปิดหมอแว่น เออ เอา ลอง เออ ถอดออกนั่นคือศิลปินนะเว้ย เออ เอา
ใจผู้บ่าวก็อยากจีบสาวเป็นเรื่องธรรมดา
อันนี้อัดแล้วเด้นี่ อัดแล้วเด้ เอา เออ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเลยตาตองไง
เออ
ใจ
เฮ้ย ก็
หนึ่ง
เพลงอะมันต่อเนื่องได้ไหม
บ่
เออ
เอา มันก็ตัดงอมาสิล่ะ
เออ เออ เดี๋ยวกูตัดให้ เอา ลอง ลอง ลอง
ก็ฮู้อยู่ว่าอ้ายบ่มีค่า
เออ
ความรักที่อ้ายได้มา
เออ
มันเรื่อง
เรื่อง
มา
เอา เรื่อง
เนาะ
เรื่องเนาะ
ได้แต่คิดได้แค่ฝัน
เออ
เพลงเขาเนี่ย
เพลงไผอีก
นี่กูว่าหั่นล่ะ
เทใส่กระติกนี่ เทใส่กระติกไว้ก่อนนี่
แกงหัวหน้ามันนอกหัว โอ้ย ตาย
ว่าแต่อึ้งเลยวะ
ฮะ
กูว่าแต่อึ้ง แต่อึ้ง
แต่อึ้ง
ไม่แซ่บ
ว่า โอ้ย บ่ขอหน้าง่ายดอก กูว่าได้นอนดีแล้วมื้อนี้
โอ้ย
เออ
โม้ไป โม้ไปนะ
เออ
เดี๋ยวเปิดอุปกรณ์
เออ
ยาเส้น
เฮ้ย โอ้ มียาซองสูบอีก นี่เด้ของผู้ใด
น่ะ เอาแม่
เออ
ยาเส้น แล้วก็ยาบ้า
เอ้ย โอ้ หอยใหญ่แต่ว่ายาเส้น
เออ ยาเส้นยาบ้า
ว่า
บ้าสูบเด้
เออ
ยาบ้าหยำ มึงลองอย่างหวะ มึงหัวเลยมึง เมา
เออ เอียน มึงไปใส่เอียนไปใส่
เบ็ด นี่เบ็ด เบ็ด
เบ็ด เบ็ดใส่เอียนวะ
เบ็ดใส่เอียน
ไปใส่ไว้เยอะ
กล่องซองนะครับ
เรดาร์ปะ
เรดาร์ สามเงียง
โอ้ มีปลดได้ปะ สามเงียง
ได้อยู่นี่
ปลดยากเด้
อย่าว่าแต่ปลดบ่ได้ บ่ได้ ถ้ากูอยากให้ปักมือกูแล้ว
ว่า
ปัญหามันนี่นะ
ปาด
เพราะว่าแม่นแต่
กูก็ตาย
เพราะว่าแม่นนั่นจักปลด ปลดบ่ได้ติ
กล่อง
บ่ได้ปลามันปลดบ่ได้เลย
กล่อง 200
เออ
แค่ทำร่างกูสิวิ่งถิ่มกูก็เสียดาย
เออ
กูซื้อมา 200 นะ
เออ โอ้ย ตาย
สามเงียงเบ็ดแรก มันเบ็ดแรก เฮ้ย เบ็ดวะ สแตนเลส เบ็ดสแตนเลส
เบ็ดแรงดีแล้ว
โอ้ย เปิดให้นะ ลูกทุ่ง
เดี๋ยวสิ บุหรี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอียนเด้ เอียนเด้ เอียนวางไหน เอียนนี่ สิให้ไปถ่ายทอดมื้อใด
กะ เดี๋ยวกะ ถ้าเวลาไอ้กักตัวเรียบร้อย
เออ
เพราะว่าทำไมไม่ได้ ฝนตก เพราะว่าไปตอนนี้น้ำท่วมฮูเอียนเบิดแล้ว ฝนตกแฮงครับ
เออ
เพราะว่า
มึงไปใส่ไปใส่เนี่ย
บ่ได้ใส่ไว้ มื้อวันไปใส่ไว้คือว่า
เออ
มาบังงัว
บ่ได้พอตัว
เอียนยำ ซ้ำเปิ้นอาหารเงี้ย
เออ
ซ้ำเปิ้นอาหารเอียน
บัดนี้จับงัวไว้ก็ไปฉีดยาไป
บ่
บ่
5 มื้อแล้ว
5 มื้อ
งัวคน
เดี๋ยวก็ตาย
ยามา
นี่ยังอยู่จานนั่นอยู่นะ กับยังอยู่นี่
สามเงียงอีหลีบ่
เตียงนี้
สามเงียงเลย
สามเงียงจะดี
แม่นของก้อนนี่กล้อง 200 นี่
สองเงียงประมาณนี้อ๋อ อยู่จานหนึ่ง
ไก่มาคือว่าอยากปุ๊บ ปักมือของปั๊บ
ไผไปจับงัวซอยมึง งัวมึง
มึงเขาจับแล้ว
มึงจับ
หมอมามา
ตัวอีก กูว่าให้บักป๊อบ มันบอกว่าให้กูตัดตองไว้ ไว้ถ่ามื้ออื่นขายกินรถมันว่า
ใช่กระเป๋า
เอาวะ
ฮะ
กูซื้อมา 40,000 นะ
เออ
อ่ะ กูขาย 20,000
ขาย 20,000 งัวมือสองคือว่าละ
มือสอง
มันต้องลงเลย อ๋อ หมาอีบีอยู่น่ะ
หนึ่งไม่นั่ง
เออ
กูไปแล้วตะกี้ มาใส่ มาใส่ มาให้กู ปันกูไปถามหน้าเขา
เออ
ทั้งที่งัวเขาเนี่ยมากินน้ำอยู่สระหน้าไปหน้าโรงกู
มึงก็บ่สูบออก
สระโรงกู หน้าเจ้าของบ่ให้กินน้ำ
เออ
มากินอะไรเนี่ยสระโรงกู หูเกียนกูหมุนหมด
หูเยียน อ๋อ
หาเวรพ่อ
จะให้ย้อนหูเยียนหมุนเบิด
เออ
เออ
โอ้
มาให้กูว่า โตเป็นไผมา โตไม่แค่กินจังซี่ได้ไงนะ เอาเอ้ย หน้าลูกกูได้ให้นะ
เออ
แต่มึงเอา มึงเป็นผู้ใด มึงเอางัวมันลงกินน้ำ
เออ
สระลูกกู
เออ
แม่นบ่
เออ
เฮ้ย ใครเห็นว่ามันไล่ผมมัน
ถ้า เอ้ย เห็นแล้วนะกล้อง เออ
ขอโทษ ขอโทษ โอ้ย ชิบหาย
โอ้ย ลงยูทูบดิ
บ่
เออ
นั่นละ เซียนสิบอก
เออ นี่เซียนปลาไหล เซียนปลาไหลมาเองครับ
ก็คือได้อย่างหนึ่งว่า นั่นแหละ
เออ เดี๋ยวจะลงเซียนอาร์ตมาอธิบายรูปลาไหล บอกให้ไปถ่ายทอดสด รอติดตามชม EP หน้านะครับ
ตอนใดนี่ ไปเบิ่งไอ้ช่อง
ช่องไหน
จำ อาร์ตจักรพงษ์
อาร์ตจักรพงษ์อะนะ คนติดตามเป็นคน
บ่มี
บ่มี
ยอดวิว 30
เออ
3 ปี เบิ่งผู้เดียว
อ๋อ มึงเบิ่งผู้เดียว 30
เบิ่งผู้เดียว กะ
มี ตอนนี้มี 30 ซับแม่นบ่
30 วิว
เออ 30 วิว โอ้
หนึ่งซับ 30 วิว
อ๋อ เมียมึงบ่กดติดตาม
ฮะ
เมียก็บ่กดติดตามให้
มันบ่ฮู้
ว่า
แล้วฮู้ก็จะว่า มึงไปยามไหนอยู่ไอ้
เออ
ยาก
เออ เบิ่งส่อง
เดี๋ยวจะมี EP มาให้ออกมาเรื่อย
เออ อยู่
เบิ่งก็ไปเล่นอยู่เด้
เด้
ส่งคนที่ตกอะ เล่นกีตาร์อยู่นะ
เออ
เขาฮ้องได้อยู่
ว่า
เออ ที่แรกกูเป็นฮ้องกรีด
ว่า
สายกีตาร์มึงเป็นทองแดงได้เฮ้ย เพิ่นว่า
เออ
มึงบ่อยากฟ้าผ่าได้บ่
เออ
เขาฮ้องใส่กูว่าฮ้องกรีด
เออ ดีใจเบิด ดีใจเบิด ว่าเขาฮ้องใส่
ดีใจเบิด ดีใจเบิด
เออ โอ้
เหมือนสัตว์กลับบ้าน
เออ โอ้ ตาย เอา
แล้วแต่นี่ขอโอกาส
มันมองมาแต่ใส่บุครับ เออ
มองมาน้ำมือล่ะ
ว่า เฮ้ย มองน้ำกูนี่
อย่างวะ
เออ เอา
เขาบอกคือว่าเปิดอยู่
โอ้ย ขวดนี้ท่านเบิดอยู่
เออ แกบ้านนะ
เฮ้ย เออ แล้วแต่ บืนกูรัดมึงอยู่นี่แหละ
เออ
เออ
เพลงบอยสดเลย
ฮะ
เพลงบอยอยู่
ว่ามึงห้องได้เป็นนี่ สิ
เบิดเสียง
เออเบิดเสียง
เก็บแล้ว
เออ
ได้แต่คิดได้แต่ฝัน ตาใช่ปะ
กีตาร์มากับพวกหมดแล้วบ่ได้ดีดเอาเสียงมาดีบ่ล่ะกีตาร์
บ่แล้วเพื่อนอะไรก็ไม่เล่น
มื้อนั้นฝนสาดใส่ ดีดบ่ได้ดอกบ่ปานนี้
น้อยดีเล่นว่ะ
อืม
ของแท้เนาะ ไม้ประดู่แห่ง ตายหนามา3 ปีแล้ว เฮ็ดเองเนาะอีตายเฮ็ดเองเนาะ
บ่ คือเซียนเด้
กะสร้างนะบอส
เออ เอานี่เทให้มันหลายๆ ฮอดหน้าบ่เนาะบ่บุกว่า <laughs> น้ำแข็งละลายเบิดน่ะ กูว่าเทใส่กระติกก่อนซะกูว่า
เป็นบ้าติกูสิพามึงไปแหม
ฮะ
ใช่มั้ยสิพาไปไต่เขียด
โอ้ยกูบ่ไปแล้ว ฝนตก
ว่าแล้วตายละกู
เออ อะ <laughs> น้ำแข็งบ่ฮอดหน้าจักเที่ยบ่แบบนี้ทุกรอบ
ได้แต่คิดได้แต่ฝัน
เออ
ว่าเฮาได้เป็นแฟนกัน ได้คิดฮอดแค่ส่ำนั้นอ้ายก็ดีใจ
อืม
จากใจของอ้ายผู้ชายใจเปื้อนขี้เถ้าผู้ใดคนหล่อวะ ฮะ
คือผู้สาว
บ่
อืม
อ้ายขอให้เจ้า
โอ้ย
กับเขาฮักกันหลายหลาย อ้ายขออยู่หม่องเก่า ยังคอยท่าเจ้าอยู่นี่เด้อ
อ้าวแก้มก่อนแก้มก่อนนี่
ยามมื้อใดที่เขาหนีปา อยากสิบอกให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายยังคือเก่า
เออ
มันเป็นอ้ายยังรอเจ้าอยู่อะ
แม่นบ่ ไอ้เวอร์ชันอ้ายเวอร์ชันอ้าย
เออ
กูอยากอายด้วยวะแม่งเด็กเลย
โอ้ยคนบ่ค่อยมักปานใดเด้ครับพี่น้อง
มีการยังมีการบอกว่า อ้ายอยากให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายยังคือเก่าใช่
วะอุสุกันเนาะ สมัยเราเล่นกันกับมันกันเหมือนสมัยเรากันแหม
เออบ่ค่อยมักเมาปานใดดอกเพิ่นผู้นี้
ก็จำเลยเลยตะกี้นี่อายคิดจังไดวะ เฮานี่ มันเรื่องอะไรแห้ง
เออ
มันบ่สมเขาแต่ใจมันมักเขาอยู่
เออ
มันเรื่องอะไรแห้งแต่ก็เฮาก็บ่เคยคิด
เออ
ถึงหัวใจว่ากันว่า เออ เขาพร้อมสู่เฮาบ่เฮาบ่เคยถามว่า เขาพร้อมสิสู้กับเราไหม
เออ
คือว่าเฮานี่ คือว่าเฮาบ่ไหวก็ กายสิถิ่มเขาอย่างเดียว
เออ
แต่ใจบ่อยากสิถิ่มเขาดอก
เออ
เฮา มันคิดว่าบ่พอ ดีบ่พอจังซี่
อ้ายดีบ่พอ หรือว่าน้องพอบ่เป็นวะ
บ่ จั่งใด เขาบ่เคยได้เรื่องหยังเลย แต่ว่าเฮานี่
เมียมึงน่ะ
จะคิดเอง บ่
ว่า อ๋อ บ่ ผู้สาว
สมัยอยู่ลาสเวกัสไหม
อ๋อ อยู่ลาสเวกัส
คือคนเผายางคนคิด
ผู้ใดเอาหยังใส่เตา ผู้ฉิวหยัง
อ๋อ อ๋อ เท่านี้ล่ะพี่น้อง
ฮะ